สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเดือนมีนาคมมีเงินเข้าทั้งหมดเจ็ดวันสิบรายการ กดเงินสดอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้ อะไรรูดสินค้าได้อย่างเดียว มาดูครับ หนึ่งมีนาคมครับวันนี้ครับวงเงินรูดสินค้าปกติเข้าสองร้อย สามร้อยใครเคยได้สองร้อย สามร้อยก็เข้านะครับ แล้วก็ รายการที่สองเพิ่มกำลังซื้อห้าร้อยก็เข้า รายการที่หนึ่งและสองรวมกันทำให้ มี วงเงินรูดสินค้าเป็นเจ็ดร้อย บางคนก็ได้แปดร้อยนะครับ รายการที่สาม สี่ ห้าเป็นค่ารถห้าร้อยนะครับรายการที่หกเป็น ค่าแก๊สสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือน เริ่มใช้วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปวันที่หนึ่งอย่างเดียวเนี่ยเข้าหกรายการรูดสินค้าได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ มาดูนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดคือเงินเยียวยาเราชนะเข้าสี่วัน นะเข้าสี่วัน วันที่หนึ่งเข้าไปแล้วหนึ่งวัน เราชนะหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท และก็บางคนก็ได้เจ็ดร้อยบาทจะเข้าอีกสี่วันนะในวันที่ห้ามีนาหกสี่ สิบสองมีนาหกสี่ สิบเก้ามีนาหกสี่ ยี่สิบหกมีนาหกสี่นะครับ เงินเราชนะหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือบางคนได้เจ็ดร้อยบาทนี้ครับ สะสมไว้ในบัตรก็ได้ ใช้ ให้หมดภายในไม่เกินสามสิบพฤษภาคมหกสี่ครับ เอาเงินทั้งหมดเข้าเจ็ดรายการแล้วนะครับห้าวันแล้ว ต่อไปเป็นวันที่หกที่เงินจะเข้าก็คือสิบแปดมีนาหกสี่เป็นรายการที่แปดกับรายการที่เก้าครับค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบผู้มีสิทธิ์ได้เงินก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าไว้และใช้น้ำประปาไม่เกินร้อยใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบเป็นบิลของเดือนมกราคมหกสี่นะครับที่จ่ายไปแล้ว และไม่เกินนี้จะได้คืนในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่กดเป็นเงินสดได้นะครับ ต่อไปเป็นเงินเข้า ใน วันที่ เจ็ดนะครับ เงินเข้าวันที่เจ็ดเป็นรายการที่สิบนะครับ ก็คือ เข้าวันที่ยี่สิบสองมีนาคมหกสี่เป็นเงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสองร้อยบาทกดเงินสดได้นะครับ สองร้อยบาทนะครับยี่สิบสองมีนาหกสี่สรุปแล้วในเดือนมีนาคมจะมีเงินเข้าทั้งหมดเจ็ดวัน ตามวันที่ก็คือหนึ่งมีนา นะห้ามีนา สิบสองมีนาสิบแปดมีนาสิบเก้ามีนายี่สิบสองมีนาและยี่สิบหกมีนานะครับ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นเงินเข้าตามปกติ ที่บัตรเคยได้อยู่แล้วมีหนึ่งมีนาหกสี่ สิบแปดมีนาหกสี่และยี่สิบสองมีนาหกสี่ส่วนเงินเยียวยาเราชนะเข้าห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหกมีนาหกสี่ตามรายการที่เรามานี้ครับก็ใช้จ่ายเงินได้ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ